Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
คนขี้ตระหนกเท่านั้นที่จะรอดตาย สรุปหนังสือ Only the Paranoid Survive โดย Andrew Grove สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมไวธนาวัฒน์มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันถึงบทสรุปของหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ช่วงนี้ผมเห็นหลายๆเจ้านะครับ หลายๆสำนักเนี่ยออกมาสรุปหนังสือพูดคุยหนังสือเล่มนี้กันนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆบริษัทนะครับเจอภาวะวิกฤต เจอ crisis กันนะครับ หลายๆบริษัทเนี่ยแทบจะไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ เมื่อเจอวิกฤตตัวนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่มีใครคาดการณ์ได้เนาะว่าวันดีคืนดีเนี่ยลองนึกภาพเนาะอยู่ๆห้างสรรพสินค้า แทบจะทั่วประเทศไทยต้องถูกสั่งปิดนะครับ ใครจะไปนึกครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับเครื่องบินแทบจะทุกลำถูกห้ามขึ้นบินเหนือน่านฟ้านะครับ ผมฟังคุณพี่ทัศพลที่เป็นผู้บริหารของไทยแอร์เอเชียนะครับ พี่เขาก็บอกว่าไม่ว่าแอร์เอเชียนะครับจะผ่าวิกฤตต่างๆมาเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปิดสนามบิน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีเสื้อเหลืองเสื้อแดง ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่โหดที่สุดละนะครับ ก็ต้องบอกว่ามองไปทางไหนเนี่ยก็เจอกับหลายๆบริษัทนะครับที่ต้องฝ่าภาวะวิกฤตตัวนี้กันไปนะแต่ก็ต้องบอกว่ามีอีกหลายๆบริษัทนะครับที่เขาพอตั้งตัวได้นะครับเขาโชคดีนะครับตั้งตัวได้ เพราะว่าอะไรครับ ผมมองไปส่วนใหญ่บริษัทที่สามารถที่จะพอที่จะฝ่าภาวะวิกฤตตัวนี้ไปได้เนี่ยล้วนแล้วแต่เขาทำสิ่งที่เรียกว่า Digital Transformation มาอย่างหนักหน่วงก่อนหน้านี้ มีการพาธุรกิจเนี่ยว่าฉันเนี่ยต้องก้าวไปสู่บริษัทที่เป็นดิจิทัลต้องเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบงก์ไทยนะครับ อย่าง K-Bank อย่าง SCB นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นบริษัทค้าปลีกอย่าง Central นะครับ หลายๆบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับหลายๆปีมาเนี่ยนะครับเขาก็ลงทุนในการทำสิ่งที่เรียกว่าการพาบริษัทตัวเองนะครับให้ไปสู่บริษัทที่เป็นดิจิทัลนะครับลงทุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเชื่อว่าอย่างนี้ฮะผมเชื่อว่าคำว่าโชคดีคำนิยามของมันเนี่ยนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าการที่คนคนหนึ่งหรือบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีในการรับภาวะวิกฤตที่เขามองเห็นไปข้างหน้าเขาเห็นไปข้างหน้าอยู่แล้วแหละนะครับเหมือนเรือลองนึกภาพเนาะเหมือนเรือไททานิกนะครับ หน้าที่ของ CEO นะครับคือคนที่อยู่ที่หัวเรือครับแล้วก็มองออกไปข้างหน้าครับที่น่านน้ำครับว่าเรือลำนี้เนี่ยนะครับที่กำลังพาพนักงานทุกคนในองค์กรเนี่ยนะครับให้แล่นไปในทิศทางไหนนะครับ set direction ขององค์กร และมากไปกว่านั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าใน direction ที่กำลังพาเรือลำนั้นไล่เดินไปเนี่ยนะครับกำลังจะไปชนกับอะไรไหม เรือไททานิกเนี่ยนะครับตอนนั้นเรียกว่าภาพยนตร์เนี่ยก็คืออยู่ในสภาวะอากาศที่มันขมุกขมัวมากๆเลยนะครับกัปตันเรือไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ว่ากำลังแล่นไปชนกับภูเขาน้ำแข็งก้อนมหึมาที่กำลังรออยู่นะครับหน้าที่ของ CEO คือวางแผนนะครับและ set direction นะครับว่าถ้าเราเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันต้องเจอภูเขาน้ำแข็งข้างหน้าทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะพาให้เรือลำนี้เนี่ยสามารถที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อให้มันฝ่าภาวะวิกฤตตัวนั้นไปได้ความหมายของคำว่าโชคดีของผมก็คือคนที่เตรียมตัว มาอย่างดีและเมื่อ timing มันใช่นะครับสิ่งที่เราเตรียมตัวมาอย่างดีนั่นแหละ สิ่งนั้นแหละนะครับที่มันจะพาให้เราเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาฝ่า ฟันวิกฤตสิ่งนั้นไปได้นะครับ โอเคก็ไปดูกันนะครับหนังสือเล่มนี้เรียกว่าเป็นหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งเลยของการบริหารจัดการนะครับ ผู้แต่งชื่อว่า Andrew Grove นะครับเป็นอดีต CEO ของบริษัท Intel นะครับหลายท่านน่าจะรู้จักบริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตไมโครโปรเซสเซอร์ชั้นนำระดับโลกนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าIntel เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เจอภาวะวิกฤตมานะครับเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังครับว่าแอนดรูเนี่ยเขาพาบริษัท Intel ฝ่าภาวะวิกฤต ไปได้อย่างไรนะครับ โอเคประวัติคร่าวๆของแอนดรูนิดนึงครับ แอนดรูเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผู้นำที่เรียกว่าได้รับการยอมรับจากคนในวงการเทคโนโลยีเป็นอย่างมากนะครับแล้วเขาเองเนี่ยก็ยังถูกได้รับ การยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นบิดาของการทฤษฎีการวัดผลอันหนึ่งที่เป็นที่แพร่หลายของสตาร์ทอัพและเทคโนโลยี company ทุกวันนี้สิ่งนั้นก็คือ OKR นะครับจอห์นดัวนะครับจอห์นดัวที่เป็นคนเอาแนวคิดของ OKR เนี่ยไปเล่าสู่กันฟังให้กับผู้ก่อตั้ง Google นะครับจอห์นดัวเนี่ยเคยเป็นผู้บริหารของ Intel นะครับเรียนรู้เรื่อง OKR เนี่ยมาจากคุณแอนดรูนี่แหละนะครับในช่วงนั้นที่เขาทำงานกับบริษัท Intel นะครับก็ต้องบอกว่าแอนดรูโกรฟเนี่ยเรียกว่าเป็นบิดาเลยนะครับในแง่ของบิดาของ OKR และเป็นบิดานะครับในการเล่า เรียกว่าในการนำพาบริษัทฝ่าวิกฤตตัวนี้ไปได้นะครับ คุณแอนดรูเนี่ย ยังเป็นอาจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่เป็นStanford Graduate School of Business นะครับเรียกว่าเป็น มหาวิทยาลัยที่สอนทางด้านธุรกิจอันดับ top ๆของโลกนะครับที่อยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์ นะครับไปดูกันครับ ใน part ที่ 1 ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเล่าคุณแอนดรูเขาเล่าแบบนี้ฮะว่า บริษัทนะครับโดยธรรมชาติแล้วนะครับไม่ว่าจะบริษัทไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ระดับ SME Startup Tech Company ใหญ่ๆหรือระดับ Big Corporate ใหญ่ๆเนี่ยนะครับโดยธรรมชาตินะ บริษัทต้องเจอกับ เรียกว่าจุดพลิกผันเชิงยุทธศาสตร์ครับ จุดพลิกผันเชิงยุทธศาสตร์หรือภาษาอังกฤษ คุณแอนดรูใช้คำว่า strategic inflection point นะครับเป็นจุดที่เป็นทางแยกของธุรกิจครับที่ณจุดนั้นเนี่ย เราเริ่มมองเห็นภาพแล้วว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมีโอกาสนะที่ธุรกิจเนี่ย จะหัวทิ่มลงมา จากเดิมทีเราทำรายได้ได้ดีอยู่มีลูกค้า เป็นกอบเป็นกำที่จะมาซื้อสินค้าของเราต่อเนื่องนะครับแต่เรามองเห็นไปข้างหน้าแล้วว่ามันมีความเสี่ยงอันใหญ่หลวงที่กำลังรอเราอยู่ลองนึกภาพเหมือนเรือไททานิกนะครับที่มองเห็นภาพเลยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยในไม่ช้าเนี่ย กำลังจะมีภูเขาน้ำแข็งก้อนยักษ์รอเราอยู่ อยู่ที่ว่าในฐานะของผู้นำองค์กรหรือ CEO เนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรนะครับจะตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร นะครับที่จะก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเจอภาวะวิกฤตอาจจะชนภูเขาน้ำแข็งนั้นอย่างจังจนทำให้บริษัทล้มละลาย หรืออีกทางหนึ่งบริษัทก็สามารถที่จะตัดสินใจที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อนำพาให้บริษัทเนี่ยกลับมาอยู่ในภาวะการเติบโตอย่างสูงต่อไปได้นะครับจุดสำคัญหรือ keyword ก็คือจุดพลิกผันเชิงยุทธศาสตร์นะครับเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าบริษัทของเราเนี่ยกำลังอยู่ในจุดพลิกผันตัวนั้นแล้ว strategic inflection point อยู่ในจุดที่เป็นทางแยกเชิงยุทธศาสตร์ที่ผู้นำองค์กรเนี่ย ต้องตัดสินใจแล้ว ว่าฉันจะไปในทิศทางไหน ฉันมีอะไรหรือเปล่าที่ฉันต้องปรับเปลี่ยนนะครับแนวคิดการบริหารของคุณแอนดรูเนี่ยเขาบอกว่าให้จงระแวงเข้าไว้ครับจงระแวงเข้าไว้นะครับให้กลัวเข้าไว้พารานอยเข้าไว้นะครับเขาเชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยนะครับขององค์กรนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยหลงระเริงครับ ความหลงระเริงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถล้มเหลวได้ มีแต่คนที่ต้องระแวงอยู่ตลอดเท่านั้นแหละที่จะรอดนะครับเขายกตัวอย่างถึงผมยกตัวอย่างแบบนี้นะสมมติธุรกิจหนังสือพิมพ์ นะครับ ลองนึกภาพเนาะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยแทบทุกคนเนี่ยนะครับไม่มีใครซื้อหนังสือพิมพ์อ่าน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดิจิตอลเนี่ยนะครับเข้าถึงผู้คนแทบทั้งสิ้นแล้วนะครับ คนไทย 70-80% นะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะครับด้วยสมาร์ทโฟน และด้วยสมาร์ทโฟนเนี่ยทำให้เขาเข้าถึงข่าวสารผ่านทางอุปกรณ์เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับผ่านทาง Facebook Social Network ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายไม่มีความจำเป็นครับที่เขาต้องซื้อหนังสือพิมพ์แล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับตอนที่คุณอยู่ในยุคที่เฟื่องฟูมากๆเนี่ยนะครับคุณก็ต้องคิดแล้วแหละว่า เฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในยุคที่มัน ค่อนข้างโอเคนะครับแต่มองไปข้างหน้าเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่จะทำให้ธุรกิจขายหนังสือพิมพ์เนี่ยมันจะล้มลงได้ณวันนั้นเนี่ยที่คุณยังขายหนังสือพิมพ์ได้ดีอยู่เนี่ยคุณต้องเริ่มตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่จะทำอะไรแหละไม่ใช่รอให้ความเสี่ยงต่างๆดิจิตอลเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วคุณถึงค่อยเปลี่ยน ถ้าคุณรอถึงวันนั้นมันก็ช้าไปแล้วครับ นะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้อย่างธุรกิจหนังสือพิมพ์เป็นต้นนะครับ กลับมาที่เรื่องราวของบริษัท Intel กันดีกว่า นะครับตอนช่วงที่คุณแอนดรูเนี่ยเขากำลังเป็น CEO ของบริษัทนี้นะครับ เขาอยู่ในทางแยกเช่นเดียวกันกับธุรกิจหนังสือพิมพ์นะครับเดิมทีนะครับ Intel เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิต Memory Chip นะครับไม่ได้ผลิต Microprocessor อย่างที่ทุกท่านรู้จักกันทุกวันนี้นะครับ ตอนนั้นเองเนี่ย Intel เนี่ยมองเห็นภาพแล้วว่าถ้าเขาเองเนี่ยยังพยายามผลิต Memory Chip อยู่ในตลาดที่เป็นตลาดการผลิต Memory เนี่ยนะครับต่อไปเนี่ย เขาจะแย่แน่นอน เพราะว่าอะไรครับเขามองเห็นตลาดบริษัทจากประเทศญี่ปุ่น บริษัทประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีนะครับที่สามารถผลิต Memory Chip เนี่ยได้ในราคาที่ Intel ไม่สามารถทำได้นะครับเขาเห็นเลยว่าเทคโนโลยีที่บริษัทญี่ปุ่นมีเนี่ย Intel ไม่สามารถสู้ได้นะครับเขามองเห็นภาพไปในอนาคตว่า บริษัท Intel อนาคต ไม่ใช่ต้องอยู่ในตลาดที่แข่งขันในการผลิต Memory Chip แต่มองไปในอนาคตสิ่งที่สำคัญในธุรกิจดิจิทัลในอนาคตคือ Microprocessor หรือมันสมองของอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป สมาร์ทโฟนนะครับ Internet of Things อุปกรณ์ device ต่างๆนะครับที่ต้องเรียกว่าที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมีหัวใจอยู่อันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ Microprocessor นะครับ สิ่งนี้เนี่ยไม่ได้เห็นกันได้ง่ายๆนะครับต้องอาศัยผู้นำที่มีประสบการณ์และเข้าใจกันดีและเปิดรับ ฟัง feedback จากคนรอบๆตัวนะครับณตอนนั้นเนี่ยแอนดี้ตัดสินใจนะครับคุณแอนดี้หรือคุณแอนดรูนะครับตัดสินใจครับว่า Intel ต้องไม่อยู่ในตลาดที่ผลิต Memory Chip ละต้องก้าวออกไปครับต้องไปผลิต Microprocessor เขาตัดสินใจที่ลงทุนครับ allocate งบการลงทุนนะครับ R&D นะครับวิจัยต่างๆเนี่ยในการลงทุนเข้าไปศึกษาเทคโนโลยีในการผลิตชิปไมโครโปรเซสเซอร์ต่างๆนะครับมีการปิดโรงงานเดิมนะครับเรียกว่าโรงงานผลิตเดิมที่ใช้ผลิต Memory Chip เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนโรงงานเลยเรียกว่าปิดโรงงาน lay off คนนะครับปรับ skill คนใหม่นะครับจากเดิมคนที่มี skill ในการเรียกว่าในการทำพัฒนา Memory เนี่ยนะครับก็ต้อง reskill ใหม่ปรับทักษะใหม่ครับนะครับต้องให้คนที่ผลิต Microprocessor reposition business ใหม่นะครับก็คือปรับทิศทางธุรกิจใหม่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยเป็นยุคหัวเลี้ยวหัวต่อของบริษัท Intel นะครับการที่แอนดรูเนี่ยนำพาบริษัท Intel ไปในทิศทางนั้นสุดท้ายละทำให้บริษัท Intel เนี่ยสามารถฝ่าภาวะวิกฤตไปได้จนทำให้บริษัท Intel เนี่ยเป็นผู้นำในการผลิตไมโครโปรเซสเซอร์ ให้โลกเราในทุกวันนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของบริษัท Intel นะซึ่งคุณแอนดรูเขาบอกงี้ฮะว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของ CEO คนเดียวนะครับที่ต้องเฝ้ามองนะว่าบริษัทอยู่ในจุดพลิกผันเชิงยุทธศาสตร์แล้วหรือยังแต่เป็นหน้าที่ของ the whole company หรือทั้งบริษัทครับ และของพนักงานทุกๆคน เพราะว่าอะไรครับพอลองนึกภาพเนาะ ถ้าทุกๆคนในองค์กรเนี่ยไม่ได้คอยระแวดระวังนะว่าบริษัทกำลังจะไปเจอภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ยนะครับพนักงานทุกคนเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ต้องไม่มีงานทำลองนึกภาพเนาะถ้าบริษัทไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยนะครับบริษัทก็ต้อง lay off พนักงานนะครับบริษัทก็ต้องปิดตัวไปนะครับอันนั้นเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้น หน้าที่ในการมองทิศทางของบริษัทเนี่ยนะครับแน่นอนหน้าที่หลักคือเป็น CEO แต่แอนดรูบอกว่าจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของทุกๆคนในองค์กรและที่สำคัญภายนอกองค์กรด้วยนะครับใน episode นี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาเจาะลึกเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าจากจุดนี้เนี่ยนะครับในการมองจุดพลิกผันเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยแอนดรูเขาแนะนำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยหรือบริษัทต่างๆเนี่ยใช้ framework หรือโครงสร้างอะไรในการมองครับทำยังไงเนาะเราจึงจะมองเห็นจุดพลิกผันเชิงยุทธศาสตร์แบบนี้ได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกับ StartWithWai Podcast นะครับอย่าลืมนะครับแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมเองตอนนี้เนี่ยก็จะพยายามมาทำ podcast episode ใหม่ๆเนี่ยในทุกๆวันนะครับรวมทั้งวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจนิดนึงนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ podcast ตอนใหม่ๆมาทุกวันมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.